มื่อกี้ขึ้นสองร้อย ได้แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ถั่ว พี่พีสี่สวัสดีครับ ลองรักคุณเข้าแล้วแม่หยอดยายี อันไหนอ่ะ รักสวยขยี้ใจ ค่ะลงรักคุณมันเพลงเพลงเนี้ยมันขึ้นเพลงเนี้ย ใช่เพลงนี้ไหมคะพอดีว่ามันขึ้นเพลงนี้เพลงแรกค่ะ น้องลงตีหนึ่งนะ ถ้าสามดาวปุ๊บลงเลยพี่ ขอสามดาว
มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า
ใช่เพลงนี้ไหมไม่ใช่ เพลงอะไรอ่ะหลงรักหลงรักคุณเข้าแล้ว หนูก็พิมพ์ถูกนะ เพลงอะไร เนี่ยเหรอสวยขยี้ใจเหรอ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ ขยี้ใจ
สาวที่ฮักกัน
ใช่
ส่งกระใส่เขินเขินฟ้าสวยเหลือเกินอยากได้
พี่แทนสวัสดีค่ะพี่แทน
แม่นเขา สิมีลูกดีก็บ่ได้ผิดก็พูดได้
ใครขอ
สัวส่ง องเอวเอ้ยอาลัง
ใครขอแป๊บนึงหนูอ่านหนูอ่านก่อน
วาสนา ของไอ้แน่นา ได้ไหม คนดี สิมีบุญ บ่นอศาสตร์นี้ สิได้บาย
ไอ เซโร่ เลื่อนหาอยู่อะหาไม่เจออะ คนทำนะ อ้าวไม่เห็นแล้วพี่ พุงเหรอพุงออก
หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอใจบานเหมือนผู้ชายแต่สตรี
หายแล้วพี่มิกสวัสดีค่ะ
ที่หน่อยน้องคิดเสียว่าเขา ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม
Stand up please.
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลา
Stand up.
ยให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปไม้ คน
ว้าว Thank you, Mister
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
เธอเอาแล้วนะแม่ยอดยายี
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สม
อยากกินลาบกระต่ายน้อย
เสียว่าเอา ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง สงเคราะห์ที่ให้น้องคิดเสียว่าเอา ใจ ได้โปรดรับรักพี่
Thank you Dexter
ได้ไหม
อ้าว
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลา
ไปแล้วเหรอ Thank you.
ย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปไม้ เอานะ
Thank you นะป๊อป
ยุติ การเป็นแม่ไม้มาเป็นเมีย
พี่ว่าว่าสวัสดีค่ะ แพ้ลูกไม้ครับ หลงรักเธอเขาแล้วนะแม่ยอดยายี ฮัลโหล Check in walk and ตึ๊ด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 โอเค พี่วาวาขอบคุณครับ Mister Secret Hello How are you How are you Mister Secret Hello Where you from From Thailand พี่แพนกวินสวัสดีค่ะ อุ๊ย ขอบคุณครับ พี่บูม พี่บูม อันนี้พี่บูมใช่ พี่ซีใครสวัสดีค่ะอ้าวพี่บูมมีสองแอปเหรอ ว้ายก็คอมกับในโทรศัพท์ <laughs> Thank you ซีเค
Tres, uno.
ว้าวขอบคุณค่ะ thank you พี่พี่เอาเพลงอะไรดีอ่ะ เปิดเพลงละ <laughs> thank you พี่ว่าขอบคุณนะ พี่พี่หนูไม่มีเพลงเปิดแล้วอ่ะ เอาอันนี้สิ่งไว้ เพลงอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ทำไมอ่ะ มือกางเกงลงไม่ชอบเอาขึ้นเหรอ ใส่น้ำมันลงบน no สวัสดีครับ Thank you ขอบคุณค่ะ มีอะไรเหรอ ขอบคุณครับ Love love ฮัลโหลใบเตย Hi เออได้อยู่นะ เนี่ย <laughs> ไม่เอาไม่ดูพุงสิ ไม่ดูพุงสิ ดูแสง ดูพุง ขอบคุณค่ะ Thank you ซีเค ออกกำลังกายเหรอ ใช่ใช่เต้นออกกำลังกายเนี่ยเหงื่อไหลดีมาก อ่า <laughs> พี่เจพีก็ หนูต้องลดน้ำหนักแล้วไง แดดโดนใจออกกำลังกายนะพี่ หนูกำลังลดน้ำหนัก ต้องเต้นยังไงอ่ะ ต้องแบบ อย่างนี้ ต้องทำยังไงถึงจะ พี่พี่อย่าแซวกางเกงขาดนะ อ้าวเน็ตเป็นไรอ่ะ ฮัลโหล จบกันแต่ละชุด ยกเอวบ่อยๆยกเอวบ่อยๆแล้วมัน ได้อะไรพี่ อย่าอย่าแซวนะ อ้าวจบแล้วเหรอ ตี พี่ธงชัยสวัสดีครับ อ้าวชอบขาวเหรอดีครับ กางเกงขาดเลยเห็นไหม ไลท์ท็อปหนึ่ง เพิ่งขึ้นหรือเปล่า พรุ่งนี้ขอสีขาวได้ อุ้ยขอบคุณค่ะ เอาหนีบใช่ไหม <laughs> อันนี้มันเป็นสไตล์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอบคุณค่ะ ได้เดี๋ยวจะหันหลังให้พี่บ่อย เปลี่ยนสีขาว <laughs> เอาสีขาวเหรอ เอาสีขาวใช่ไหม